สวัสดีครับท่านผู้ชมผมกำลังจะออกจากบิ๊กซีสาขาล่มเก้าตรงนี้ก็เป็นถนนล่มเก้านะครับด้านหน้านี้ก็เป็นสี่แยกล่มเก้าตรงไปก็จะเป็นตลาดมีนบุรีส่วนผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรามคำแหงนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการจราจรของถนนรามคำแหงในช่วงวันหยุดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงการวันหยุดยาวเลยวันนี้ก็เป็นวันที่14เมษายนปี2564เป็นวันครอบครัวด้วยปกติถนนสายนี้รถก็จะติดมากนะครับ โดยเฉพาะวันทำงานในชั่วโมงเร่งด่วนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเย็นแต่วันนี้เป็นวันหยุดยาวเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีประชาชนบางส่วนนะครับที่เดินทางไปเที่ยวกันยังต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติกันยังต่างจังหวัดจึงทำให้ถนนดูโล่งสะดวกสบายเลยนะครับสำหรับวันนี้ด้านขวามือที่เห็นนั่นก็เป็นป้ายบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซสาขาสุขาภิบาล3นะครับสายลามกำแหงนี่ทั้งสายเลยแล้วก็จะเห็นตอ่อม้อวางรางรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับเป็นสายสีส้มฝั่งตะวันออกนะครับเราก็จะเห็นรางรถไฟฟ้าซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างเช่นนี้ไปตลอดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสถานีเคหะลามคำแหงชมบรรยากาศการเจราจรในวันหยุดนี้แล้วก็ชมวิวสองข้างทางกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม when there's no more hope is left in me I can see what comes my way and I'm always lost To go all I do is fall. เป็นทางแยกไปยังที่หาชุมชนล่องก้านะครับหรือซอยมิตรทีนั่นเองเพราะว่าบริเวณปากซอยนี้ก็มีบริษัทผลิตเครื่องส้ำอางยี่ห้อมิตทีนอยู่ด้วยก็เรียกกันว่าซอยมิตรทีน,นะครับผมก็จะขับตรงไปเรื่อยๆ when there's no more hope is left in me i can see what comes my way and i'm always lost there's nowhere else to go all i do is fall feels like i ซ้ายมือนี้ก็เป็นทางเข้าเขตสะพานสูงนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นหมู่บ้านสัม,มกรนะครับหมู่บ้านเก่าแก่ที่อยู่คู่กับถนนรางโงแมงมานานนะครับาช่วงนี้ผ่านสามกรมาแล้ว จะเห็นว่าไม่มีการสร้างต่อหมอ้อรองรับรถไฟฟ้านะครับก็าคาดว่ารถไฟฟ้าช่วงนี้จะเป็นการมุดหัวลงดินนะครับเพื่อวิ่งต่อไปยังสถานีลำสาลีด้านหน้าโน้นนะครับซึ่งก็จะเป็นสถานีใต้ดินที่ลำสาลีขวามือก็เป็นห้างพาซิโอนะครับ ถนนสายนี้ในสมัยก่อนก็เรียกกันว่าสุขาพิบาลสามนะครับเพราะว่ากรุงเทพสมัยก่อนก็ปกครองกันแบบมีเทศบาลมีสุขาพิบาลเหมือนกับจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยแต่ต่อมาก็ยกเป็นการปกครองแบบพิเศษนะครับก็ทําให้เทศบาลสุขาพิบาลถูกยกเลิกไปถนนสุขาพิบาล3ก็เปลี่ยนชื่อเป็นรามคำแหง สุขาพิบาล2ก็เปลี่ยนชื่อเป็นถนนเซรีไทยส่วนสุขาพิบาลหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นถนนนวมินในปัจจุบัน <you> ก็เป็นเก็ดเล็กเกตน้อยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ <you> ด้านหน้าขวามือก็เป็นป้าย b ิ <I> ๊กซีเอ็กนะครับ <I> ก็อยู่บนถนนรามวาแหงนี้เช่นเดียวกัน ก็ไม่ทราบว่าแตกต่างกันยังไงนะครับระหว่าง Big C e x t อ็กับ b ิ g C ซ u p e เเอาแผ่นเหล็กมาปูบนถนนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดฝุ่นนะครับลดบนภาวะทางอากาศแยกขวามือนี้ก็เป็นแยกบ้านม้านะครับ ก็ใกล้บางกะปิเข้าไปทุกขณะแล้วครับ เริ่มเข้าสู่แยกลำสาลีแล้วนะครับสำหรับรถที่วิ่งตรงไปลำกำแพงก็ใช้ทางยกระดับด้านขวาเลยนะครับส่วนด้านล่างนี้ก็จะไปตรงไม่ได้นะครับก็จะต้องเลี้ยวขวาเข้าไปทางบางกะปิหรือไม่ก็เลี้ยวซ้ายไปยังถนนสีนครินสถานีลำสาลีนี้ก็เป็นสถานีใต้ดินนะครับของรถไฟฟ้าสายสีส้ม ส่วนสถานีบนดินที่จะเป็นของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่จะวิ่งระหว่างรัชดากับสำโรงนะครับทั้งสงสถานีนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเราจะเห็นว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างบนถนนนี้ก็ปูแผ่นเหล็กไว้นะครับเพื่อลดบนภาวะทางอากาศผมก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางถนนสีนครินนะครับเถือโอกาสล่ำลาท่านผู้ชมที่แยกหลำสลีนี้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสุขสันต์วันครอบครัวสุขสันต์วันสงการครับท่านผู้ชม you no more hope is left in me i can see what comes